สวัสดีพี่น้องที่รัก พวกเราคริสตชนนะ มีความเชื่อในพระกันนะพี่น้อง เราเชื่อกันจริงๆจังๆ เชื่ออย่างหนักแน่นเสียด้วย เราพูดของเราเต็มปากอย่างนั้น แต่ถึงเราจะพูดกันเต็มปากว่าเราเชื่อในพระของเราอย่างมั่นคงอย่างนั้นก็จริง พวกเราก็ใช่ จะทำเป็นมั่นใจว่าความเชื่อของเรา ดีพอหรือยังหรอก เราอาจจะกล้าบอกกับคนต่างศาสนาว่าเราเชื่อในพระจริง นั่นก็เรื่องหนึ่ง เพราะเป็นการยืนยันในความแตกต่างระหว่างเรากับเขา ตรงที่เขาขอเป็นคนดี โดยไม่ต้อง พูดถึงเรื่องพระ แต่เรา ขอมีพระเอาไว้ให้ชื่นใจพวกเราด้วย เราบอกว่ามีพระแล้วมันรู้สึกอุ่นใจกว่า เพราะมีพระแล้ว มันไม่ต้องเป็นคนดีอย่างโดดเดี่ยว ต้องดีด้วยตัวเองลำพัง เรามีพระที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเรา คอยเข้าอกเข้าใจ เวลาที่เราทำดีได้ยาก แล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมา แถมพระยังเมตตายกอภัยให้เราอีกด้วย เพราะทรงมารับโทษแทนเราไปแล้ว ด้วยการยอม ทรมาน และตายบนกางเขน แต่ก็ยังว่านั่นแหละ ครั้นพอเรามาคุยกันเองใน ระหว่างพวกเราคริสตชนด้วยกัน คนกันเองที่เชื่อในพระเหมือนกันแล้ว ทีนี้เราก็กล้าที่จะมาบอกกันตรงๆแล้วละวะ ความเชื่อของเราแต่ละคนที่มีต่อพระนั้น บางทีมันก็อาจจะยังมีน้อยไปหน่อย บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกต้องตรงเผงเท่าไหร่นัก บางทีเราก็สูญเสียความเชื่อไปบางส่วนกันแล้ว อะไรทำนองนี้ ไม่มีใครกล้ายืนยันหรอกว่าตัวเองเข้มแข็งหนักแน่นดีพร้อม ในเรื่องความเชื่อกันแล้ว เพราะดูจากอะไร ก็ดูจากการกระทำของเรานั่นเอง การกระทำที่เป็นปฏิกิริยาตอบกลับกับสิ่งที่มากระทบในชีวิตของเรา ในแต่ละวันแต่ละวันนั่นไง จริงไหม ไหนจะเรื่องความรับผิดชอบที่เราจะต้องมีในชีวิตของเรา ไหนจะเรื่องของตัวเองที่มีข้อจำกัดหลายอย่างที่ไม่อาจจะไปจัดการเรื่องทั้งหลายได้ ไหนยังจะต้องรับมือกับผู้คนที่มีความแตกต่างไปจากเรา เราจะอยู่กับเขาอย่างไรมันถึงจะรักษาความเป็นพี่น้องเอาไว้ได้ คนนั้นพูดอย่างนั้น คนนี้พูดอย่างนี้ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ต่อหน้าเราก็อาจจะโกรธไม่พอใจ เราก็ต้องพยายาม ระงับความโกรธเอาไว้ให้ได้ แล้วยังจะเรื่องที่เขาแอบไปพูดลับหลังเราอีกล่ะ เราต้องรู้เท่าทันให้ได้ว่าไม่มีใคร สามารถจะยับยั้งชั่งใจที่จะ ไม่พูดไม่ดีถึงเรากันหรอกพี่น้อง แล้วเราจะมีความเข้มแข็งหนักแน่น ที่จะอดทนคำคนเหล่านั้นได้ไหม หนักแน่น ที่จะอดทนเท่านั้นยังไม่พอ ยังจะต้องสามารถที่จะรักษาความรักที่เรามีต่อเขาในฐานะที่เรากับเขาเป็นพี่น้องกัน แต่เขาไม่ทำกับเราเหมือนพี่ น้องแล้วอย่างนั้น เราจะยังอยากเป็นพี่น้องกับเขาอยู่หรือเปล่าพี่น้อง เห็นไหม ความเชื่อที่เราบอกกับคนต่างศาสนาว่าเราเชื่อในพระ อย่างหนักแน่นเข้มแข็งจริงจังนั้น พอเวลาเรามาคุยกันเองในระหว่างพวกเราคริสตชน นั้น คริสตชนด้วยกัน มันเป็นคนละเรื่องแล้วนะ เราสามารถ จะพูดคุยกันในระหว่างพวกเรา ที่ ก็เชื่อในพระเหมือนกันได้ว่า แท้จริงแล้วก็ใช่ว่าเราจะเชื่อในพระได้จริงหรอก เผลอๆบางทีเราที่บอกว่าเราเชื่อในพระอย่างดิบดีของเรานั้น เอาเข้าจริง ในการกระทำภาคปฏิบัติของชีวิตจริงที่จะพิสูจน์ความเชื่อในพระของเรา พวกเราคริสตชน ที่บอกว่าเชื่อในพระแท้ๆพวกเรายังทำตัวแย่กว่าคนอื่นทั่วไป ที่เขาตั้งใจจะเป็นคนดีของเขาในแบบของเขา โดยไม่ต้องพูดว่ามีความเชื่อในพระเสียด้วยซ้ำไป เราต้องรู้จักที่จะอายพวกเขากันบ้างแล้วล่ะ อย่านึกว่าเรามาเป็นคริสตชนมีความเชื่อในพระ แล้วเราจะวิเศษกว่าเขาตรงไหนเลย ใช่มันดีตรงที่เรามีพระที่คอยเข้าอกเข้าใจเรา นั่นน่ะดีแน่ แต่มันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วย ว่าตัวเราน่ะคิดจะพยายามที่จะทำให้ มันได้ด้วยหรือเปล่า พยายามที่จะเป็นคนดีมีน้ำอดน้ำทน แล้วเชื่อว่าพระจะไม่ทอดทิ้งเรา ไม่ใช่เป็นคนไม่เอาไหนอะไรทั้งนั้น พอมีอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็ทิ้งพระทิ้งพระกันไปเสียแล้ว แล้วถึงเวลาก็มาสวดกันยืดยาวมาพูดว่าตัวเป็นคริสตชนกันนะ ตัวรักพระนะ ตัวเชื่อในพระนะ อย่างนั้นมันไม่ใช่คนที่เชื่อในพระแล้วล่ะ เพราะมันเชื่อแต่ปากเท่านั้น เราอาจจะหลอกตบตาใครต่อใครได้ แต่ตัวย่อมรู้แก่ใจตัวดี และพระก็จะรู้ด้วยว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนกัน สู้คนอื่นที่เขาไม่เชื่อพระเหล่านั้นก็ไม่ได้ เขาตั้งใจจะมีน้ำอดน้ำทนในความทุกข์ยาก และในการจะอยู่ด้วยกันกับคนอื่นดีกว่าพวกเราเป็นไหนๆ เพราะถ้าเราเชื่อในพระจริง เราก็ต้องไม่ไปหวั่นไหวสิ ถ้าหากจะมีใครเข้ามาพูดไม่ดี หรือทำไม่ดีกับเราทั้งต่อหน้าและลับหลังนะ หรือถ้าชีวิตเราจะต้องไปเจอเรื่องร้ายๆใดๆ เราต้องทราบว่าพระทรงเห็นความดีของเราอยู่เสมอ พระจะต้องช่วยเหลือเราในแบบที่เราไม่เข้าใจอยู่เสมอได้ เราต้องไม่ไปสะทกสะท้านหวั่นไหวใดๆ ไม่ว่าใครเขาจะมาคิดพูดทำอะไรกับเราก็ตาม หรือชีวิตเราจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เราต้องรู้ว่าพระเท่านั้นสำคัญสำหรับเราที่สุด ถ้าเราประกาศว่าพระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว เพราะเหตุใดบางท่านจึงพูดว่าบรรดาผู้ตายจะไม่กลับคืนชีพเล่า ท่านนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโครินธ์ในฉบับที่หนึ่งบทที่สิบห้าข้อสิบสองว่าอย่างนี้ มันก็หมายความว่าเพราะเหตุใดเราจึงยังคงตื่นเต้นตกใจไปกับเรื่องราวร้ายๆที่คอยจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ทุกวัน แล้วคิดว่าเราจะไม่สามารถผ่านมันไปได้เล่า แต่นี่เราไม่มีความอดทนกันเลย เราไม่คิดแล้วว่ามีพระ เราโกรธทันที เราหาทางจะตอบโต้แก้แค้นเอาคืนทันที พอเรามีปัญหาเราก็ว้าวุ่น อยู่ไม่เป็นสุขกันทันที แล้วเราจะยังมาบอกว่าเราเชื่อในพระได้อย่างไร เราเลยไม่กล้าจะพูดกับพวกเรากันเองแล้วว่าเราเชื่อในพระ เราก็เลยยอมรับในหมู่พวกเรากันเอง ว่ามันเป็นความจริงที่การพูดว่าเราเชื่อในพระ กับการใช้ชีวิตเชื่อในพระจริงๆนั้น มันเป็นคนละเรื่องกันเลย เพราะในการใช้ชีวิตเชื่อในพระนั้น เรายังอ่อนแอหวั่นไหวเอามากๆ ใช่ การพูดว่าเราเชื่อนั้น เราก็เชื่อในพระของเราอย่างเต็มร้อยจริงๆนั่นแหละ ไม่ใช่เราจะไปโกหกเสแสร้งเสียที่ไหน เราอยากเชื่อเหลือเกิน เราจึงกล้าพูดว่าเชื่อในพระกับคนอื่น ที่เขาเป็นคนต่างศาสนานั้น เราพูดจริงว่าเรานะ่ะอยากจะเชื่อในพระอย่างเต็มร้อยอย่างนั้น แต่ครั้นพอเรามาพูดกับคนที่เชื่อในพระเหมือนกัน เราก็จะสามารถบอกความเป็นจริงในภาคปฏิบัติของเราได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย เรื่องง่ายๆเลยในภาคปฏิบัติที่จะเชื่อในพระให้ได้อย่างที่พูด อย่างที่ปากพูด มันยากจริงๆ และมันเหมือนกับว่าในการดำเนินชีวิตความเชื่อภาคปฏิบัตินั้น เรายังไม่ได้เชื่อให้ได้จริงๆเหมือนอย่างที่ปากเราบอกว่าเราเชื่อกันอย่างนั้นเลย เรายังต้องพยายามของเราให้มากๆอยู่ทุกลมหายใจที่จะเชื่อในพระให้ได้อย่างที่พูดนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อในพระในภาคปฏิบัติเหมือนอย่างที่เราพูดนั้นได้ง่ายๆเลย แต่ แต่ มีคำว่าแต่ด้วยนะพี่น้องนะ คือแต่เราก็จะพยายามเชื่อในพระในภาคปฏิบัติอย่างที่เราพูดบอกใครต่อใครเข้าไปว่าเราเชื่อในพระอย่างนั้นของเราอยู่ทุกลมหายใจ เพราะเราทราบดีว่าการมีพระในชีวิตของเรา ย่อมช่วยให้เรารู้สึกอุ่นใจที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในการใช้ชีวิตในโลกนี้ ได้ดีกว่าการสู้ด้วยตัวเราเองคนเดียวเพียงลำพังเป็นไหนๆบทเทศสำหรับวันศุกร์เทศกาลธรรมดาสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่ ปีคู่ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ